สิ่งที่สำคัญที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้เนี่ยคือเรื่องของบุคลากรค่ะ บุคลากรในทุกๆแห่งของภูเก็ตจะต้องมีมาตรฐานค่ะ มันคือมาตรฐานสากลสามารถที่จะรับรองได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกค่ะ
วันนี้นะคะภูเก็ตที่เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกำลังยกระดับให้เป็นเมืองแห่งมืออาชีพค่ะ ด้วยใบคุณวุฒิวิชาชีพมาตรฐาน ISO IEC 17024 ว่าแต่มาตรฐานนี้จะมีอะไรบ้างและระบบนี้จะเพิ่มความเชื่อมั่นในเรื่องของการท่องเที่ยวได้อย่างไร ที่นี่มืออาชีพมีคำตอบค่ะ
ภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างมากนะคะ สถานที่เราพร้อม แล้วก็มีมาตรฐานทั้งนั้นเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้เนี่ยคือเรื่องของบุคลากรค่ะ บุคลากรในทุกๆแห่งของภูเก็ตจะต้องมีมาตรฐาน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการ ธุรกิจก็จะเติบโตแล้วก็คึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือหัวใจสำคัญที่เรามาทำที่ภูเก็ต ตัวมาตรฐาน ISO IEC 17024 มันคือมาตรฐานสากลค่ะ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพใช้ระบบ 17024 เข้ามาเป็นกระบวนการหลักในการดำเนินการและก็ตัดสิน ใบ cert ตัวนี้เองเนี่ยถ้าเกิดได้ 17024 เนี่ยสามารถที่จะใช้ไปได้ 80 กว่าประเทศทั่วโลกไปพูดจาภาษาเดียวกันได้ รับรองได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกค่ะ ตราสัญลักษณ์มืออาชีพหมายถึงว่าคนที่ทำอาหารหรือปรุงอาหารที่นี่แต่ละร้านเนี่ยเขาปรุงแบบมีมาตรฐาน คือเราจะมีเชฟเป็นเชฟในระดับต้นๆของเมืองไทยเลยมา ประเมินเขานะคะว่าเอ๊ะเขาทำอย่างมีมาตรฐานไหมพอผ่านการประเมินทุกกระบวนการแล้วเนี่ยเราก็มีตราสัญลักษณ์มืออาชีพสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยเรามีการนำเอามาตรฐานระดับโลกหรือมาตรฐานสากลที่เรียกว่า ISO IEC 17024 เข้ามาจับฉะนั้นกระบวนการทุกอันที่ผ่านการประเมินเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานสากล นั่นหมายความว่าถ้านักท่องเที่ยวจากต่างชาติมาเห็นเนี่ยตราสัญลักษณ์นี้เขาจะเข้าใจเลยค่ะว่าที่นี่สะอาดปลอดภัยและได้มาตรฐานมั่นใจว่าที่นี่ professional จริงๆว่าร้านนี้มืออาชีพค่ะ
การได้รับการรับรองจากสถาบันชั้นนำผ่านมาตรฐาน ISO IEC 17024 เป็นเครื่องการันตีมาตรฐานในระดับสากลค่ะ พบกันใหม่กับรายการที่นี่มืออาชีพ วันนี้แพรวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ